Mae Sot residents protest against lax control of truckers from Myanmar. ชาว Mae Sot ชุมนุมต่อต้านความหละหลวมในการตรวจตรารถบรรทุกจากเมียนมา สวัสดีค่ะ Hi everybody, my name is Rosie and you're watching your favorite show News Beeps. หลายๆพื้นที่อากาศหนาวแล้ว ใน Facebook ช่วงนี้ก็จะเห็นแคปชั่นคำคมหน้าหนาว เช่น ตั้งแต่ลมหนาวมา น้ำประปาก็ไม่สำคัญ ลำปางหนาวไหม แต่ลำพังหนาวกว่า เอาเป็นว่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากข่าวกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากข่าวนี้ค่ะ Mae Sot residents protest against lax control of truckers from Myanmar. ชาว Mae Sot ชุมนุมต่อต้านความหละหลวมในการตรวจตรารถบรรทุกจากเมียนมา แล้วจากข่าวนี้โรซี่ได้เลือกหนึ่งประโยคที่น่าสนใจมาก แล้วโรซี่รับรองว่าคนผู้ชมจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆแน่นอนค่ะ เรามาเริ่มกันเลย Leaders of the protest took turns to deliver speeches, accusing officials of being lax in controlling the arrival of trucks from Myanmar. ผู้นำการประท้วงผลัดกันปราศรัยกล่าวหาเจ้าหน้าที่ว่าหละหลวมในการควบคุมการเข้ามาของรถบรรทุกจากเมียนมาคำแรกคือคำว่า protest protest ในประโยคนี้คำนี้ก็เป็นคำนามที่แปลว่าการต่อต้านหรือการประท้วง ขอยกตัวอย่างเพิ่มเติมค่ะ Thousands of people took part in the protest against the war. ซึ่งแปลว่าผู้คนหลายพันคนเข้าร่วมการประท้วงต่อต้านสงคราม ต่อไปเรามีประโยคว่า There was a protest against cuts in government spending. มีการประท้วงต่อต้านการปรับลดการใช้จ่ายของรัฐบาล แล้วต่อไปเรามีคำว่า take turns take turns คำนี้ก็เป็นคำกริยาที่แปลว่าสลับกันหรือผลัดกันโรซี่ขอยกตัวอย่างให้ดู My husband and I take turns doing the housework. ประโยคนี้แปลว่า สามีและฉันสลับกันทำงานบ้าน เช่น สามีรีดผ้า ล้างจาน ทำความสะอาดบ้าน แล้วภรรยาดูหนัง ฟังเพลง เป็นแยกหน้าที่ที่ชัดเจนค่ะ แล้วต่อไปเรามีประโยคว่า We took turns driving when we went on a trip to Chiang Rai. พวกเราผลัดกันขับรถตอนไปเที่ยวจังหวัดเชียงราย แต่ความจริงคือสามีขับรถ ภรรยาหลับ แล้วต่อไปเรามีคำถามว่า Shall we take turns? Shall we take turns? ก็แปลว่าเราสลับกันดีไหม แล้วต่อไปเรามีคำว่า lax ออกเสียงว่า lax เป็นคำคุณศัพท์ที่แปลว่าไม่เข้มงวดหรือหละหลวม เช่น The manager was fired for being too lax. ผู้จัดการถูกไล่ออกเพราะหละหลวมเกินไป ต่อไปเรามีประโยคว่า The police officer was lax at checking people entering the country. เจ้าหน้าที่ตำรวจหละหลวมในการตรวจคนเข้าประเทศ แล้วต่อไปเรามีคำว่า arrival arrival คำนี้เป็นคำนามที่แปลว่าการมาถึงหรือการเข้ามา อย่างเช่น I was greeted by my sister on my arrival. ฉันได้รับการต้อนรับจากน้องสาวของฉันเมื่อมาถึง ต่อไปเรามีประโยคว่า The arrival of the aircraft has been delayed. การมาถึงของเครื่องบินล่าช้า แล้วในข่าวนี้มีวลีว่า the arrival of trucks the arrival of trucks ก็แปลว่าการเข้ามาของรถบรรทุก แล้ว truck เลยแปลว่ารถบรรทุก แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าคำว่า truck เป็น American English แต่ใน British English เราก็จะใช้คำว่า lorry lorry มากกว่า เช่น คนอังกฤษจะพูดว่า he drives a lorry. He drives a lorry ก็แปลว่าเขาขับรถบรรทุก แต่ถ้าเป็นชาวอเมริกันเขาก็จะพูดว่า he drives a truck ซึ่งก็แปลว่าเขาขับรถบรรทุกเหมือนกันค่ะ ทั้งหมดนี้คือภาษาอังกฤษจากข่าว และตัวอย่างประโยคที่โรซี่แต่งขึ้นมาให้เข้าใจกันมากขึ้น ช่วงต่อไปไปติดตาม quote คนดังในช่วง Top Quote
Hey guys, it's Nat here ช่วง Top Quote วันนี้นะคะ พี่แนทก็มีคำคมดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนต่อสู้เพื่อไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการค่ะ You may have to fight a battle more than once to win it. You may have to fight a battle more than once to win it. คุณอาจจะต้องต่อสู้มากกว่าหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะเอาชนะได้ในที่สุดค่ะ เพราะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าไม่มีอะไรที่เราได้มาง่าย ๆ ความสำเร็จก็เช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นเราอาจจะต้องต่อสู้มากกว่าหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะได้ในสิ่งที่เราต้องการค่ะ เพราะพี่แนทเชื่อนะคะว่าถ้าเราไปถึงเป้าหมายของเราแล้ว สิ่งที่เราทุ่มเทไปทั้งหมดจะไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนค่ะ
จะไปทันกินไหมเนี่ย งานแต่งอันนี้ อ่ะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไร มีคำถามน้องๆมา พี่ติ๊ฟต้องตอบก่อนนะครับผม
สวัสดีค่ะ ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงของฤดูกาลงานแต่งงานกันค่ะ นี่ก็จะได้ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวกับเขาอีกงานหนึ่งแล้วนะคะ ก็เลยมีข้อข้องใจค่ะ ที่จะมาสอบถามคุณติ๊บนิดนึงค่ะ ระหว่าง สามคำนี้นะคะ marry marriage and wedding สามคำนี้มันแตกต่างกันยังไงคะคุณติ๊บ
สำหรับคำถามนี้นะครับผม marry marriage and wedding สามคำนี้ต่างกันอย่างไรคำว่า marry เนี่ยนะครับผมเป็นคำกริยาตรงตัวเลยครับ แปลว่าแต่งงาน ลองยกตัวอย่างดูนะครับผม George married Sarah George married Sarah George แต่งงานกับ Sarah มีประธาน มีกริยา มีกรรมคำว่า marriage marriage คำนี้ครับ เป็นคำนามของคำว่า marry นั่นเองนะครับ ซึ่งแปลว่าการแต่งงาน ยกตัวอย่างครับ His marriage life is very good ชีวิตการแต่งงานของเขาเนี่ยดีมาก ๆ เลยนะครับหลังจากเขาแต่งงานไปนี่ก็มีชีวิตดีมากประมาณนี้นั่นเองคำต่อไปครับ wedding wedding คำนี้ครับ แปลว่างานแต่งงาน ยกตัวอย่างครับผม Her wedding is very beautiful งานแต่งงานของเธอเนี่ยมันสวยงามมากเลยนะฮะ จัดงานได้สวยมากธีมสวยมากอ่าประมาณนี้นี่คือความต่างของ สามคำนี้ครับพี่ทิพย์ขอตัวไปกินงานแต่งก่อนครับ เดี๋ยวไปกินไม่ทันเขา วันนี้ บ๊ายบายครับ See you again with us Tip.
ก่อนจากกันโรซี่ก็อยากให้ทุกคนตอบ quiz กันก่อนที่ Facebook ด้วยการพิมพ์ ALTV ช่องสี่ทีวีเรียนสนุก เรามีของรางวัลมอบให้ด้วย รีบตอบเข้ามานะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่เวลาเดิมกับรายการ News Beeps สวัสดีค่ะ